สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชาววันพุธกลางวันนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายรักสามเส้าของท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันทำนายในช่วง 3 เดือนแรกของปี 2564 นะคะ มกราคมกุมภาพันธ์แล้วก็มีนาคม การอ่านเป็นภาพรวมกว้างๆซึ่งอาจจะมีทั้งตรงหรืออาจจะไม่ตรงเนื่องจากไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ แล้วก็เรื่องราวทั้ง3ฝ่ายสามารถเกิดสลับด้านกันได้ด้วย ทุกท่านรับชมเพื่อความบันเทิงก็พอนะคะวันเปิดไพ่แล้วเรียบร้อยมีวันพุธกลางวันนะ แล้วก็มีแฟนของวันพุธ แล้วก็มีบุคคลที่3ไพ่ค่อนข้างน่าสนใจ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์น่าที่จะ จบดราม่ากันได้ แต่ในบางท่านอาจจะยังคงต้องยื้อกันต่อไปนะ แต่ว่าตรงนี้รู้สึกเหมือนพลังงานส่วนใหญ่น่าจะออกมาในแนวนี้ ไพ่ของวันพุธกลางวันเนี่ยมีเดธนะคะ ก็มี7ไม้ มี10ดาบ แล้วก็มี5ถ้วย การจบสิ้นความสัมพันธ์ การยุติ บทบาทของการเป็นคนรักกันอะไรอย่างเงี้ย คือคุณฟันฝ่าอะไรมาเยอะมากๆ แล้วคุณเจ็บมาเยอะนะคะ จนรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เราต้อง ปลดแอกตัวเองอะไม่อยากที่จะอยู่กับสภาพนี้ต่อไปแล้ว ชีวิตเราควรที่จะเปลี่ยนได้แล้วประมาณเนี้ย Death ขึ้นมาเป็นไพ่ตัวตนเลย Death คือการจบสิ้น การเลิกรา การแยกทาง หรือไม่ก็การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต ซึ่งมันน่าจะมีผลต่อเนื่องมาจากการที่คุณเป็น7ไม้เท้าแล้วก็เป็น10ดาบ คือการพยายามฟันฝ่ากับอุปสรรคปัญหาที่เยอะมากๆ และพยายามเต็มที่แล้วที่จะประคองแต่มันประคองไม่ไหว ถึงเวลาที่มันต้องเจ็บมันถึงเวลาที่มันต้องจบมันก็ต้องจบ ยื้อต่อไปมันก็เหนื่อยแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้น ทำนองนี้ค่ะ คุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตรักในความรักของคุณ และปิดท้ายเป็น5ถ้วย เหมือนกับการคิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่เรายังรู้สึกเสียใจกับตรงนั้นอยู่แต่ตัวเราไม่ได้อยู่ ในบรรยากาศนั้นแล้ว เราออกมาจากบรรยากาศนั้นแล้วจากไพ่เดทแต่ว่าความรู้สึกยังคิดถึงเรื่องราวความเจ็บครั้งเก่าๆอยู่ ทุกๆการจบสิ้นมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ หลังจากที่คุณตั้งตัวตั้งสติได้ หรือรักษาแผลใจตัวเองได้สักระยะหนึ่งคุณจะดีขึ้น เพราะว่าไพ่เดสเนี่ยผู้อ่านชอบความหมายของไพ่ใบนี้นะ ตรงที่ว่ามันคือความสิ้นสุดก็จริง มันหมายถึงการเริ่มต้นใหม่หลังจากที่บางสิ่งบางอย่างมันจบสิ้นลง จะมีการเริ่มต้นใหม่ที่สดใสและที่ดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นคุณกำลังจะเจอชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ คุณกำลังจะออกจากห้วงของความทุกข์ได้ สิ่งร้ายๆ สิ่งแย่ๆ ความทุกข์ความเจ็บปวดทั้งหลายแหล่มันกำลังจะจบสิ้นลง ในเมื่อสถานการณ์ต่างๆมันกำลังจะจบสิ้นลง อยู่ที่หัวใจของเพื่อนๆเองว่าจะกำจัดความเศร้าในใจของตัวเองออกไปได้ยังไง ที่จะไม่ต้องวนเวียนคิดถึงแต่เรื่องเจ็บๆเดิมๆ นี้ขึ้นอยู่ที่ตัวของเพื่อนๆเองแล้วแหละนะ ทีนี้ไพ่ของเขาค่ะมีไพ่2ถ้วย ไพ่2ถ้วยคือไพ่ความรัก มีเดอะสตาร์เป็นไพ่ใหญ่อีกแล้ว มี7ดาบ แล้วก็มีราชินีดาบ คำว่าราชินีดาบเนี่ยหมายถึงทั้งหญิงทั้งชายก็ได้ หมายถึงคนที่ ไม่ค่อยสมหวังในความรัก เพราะว่าราชินีดาบความหมายของตัวเขาคือมีแผลเกี่ยวกับความรัก ผิดหวังหรือหย่าร้างกันมา เป็นม่ายหรือเป็นอะไรอย่างนี้นะคะสองใบแรกของเขาดูเหมือนว่าเขายังรักคุณอยู่ เขายังรักพุธกลางวันอยู่ แต่เรื่องราวสามารถเกิดสลับด้านกันได้นะคะ และบางทีเขาก็มีความหวังด้วยว่าอยากจะคงความสัมพันธ์ให้ได้ต่อไป ไม่ได้อยากเลิกกับคุณประมาณนี้แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะเลิกหลายใจได้ ถ้าสมมุติว่าจะคบต่อไปเขาก็ยังน่าที่จะเป็นแบบนี้ต่อไปอยู่ในระยะ3เดือนนี้นะคะ ไม่ใช่ตลอดทั้งชีวิตนะ ไม่ได้อยากเลิกกับคุณ แต่ก็ยังทำตัวเองให้เป็นคนรักเดียวใจเดียวยังไม่ได้ ผู้อ่านเลยมองว่าชาววันพุธกลางวันเนี่ยน่าที่จะเป็นฝ่ายที่จะขอยุติ หรือขอทิ้งระยะห่าง ขอหลบขอพักขอเบรก ขอห่างกันไปเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมจากหน้าไพ่ตรงนี้ผู้อ่านก็มองว่าเขายังรักคุณอยู่ แต่จะให้เขาเลิกหลายใจไหมเขาก็ทำไม่ได้ มันทำให้ความเจ็บมาอยู่ที่ชาววันพุธอาจจะแบกรับไม่ไหวแล้วกับความรู้สึกตรงนี้ขอไปดีกว่าทำนองนี้ ทีนี้บุคคลที่3ค่ะไพ่ The Lovers ไพ่ของรักซ้อนนะคะก็มี The Sun เข้ามาพร้อมกับความรักความรู้สึกที่มันมากๆเลยเริ่มจากร้อยเลย วาดฝันถึงอนาคตด้วยอยากจะแต่งงานอยากจะอยู่กินกันด้วยกันอะไรอย่างนี้แต่ดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยทั้ง3ฝ่ายดูเหมือนยังไม่มีใครที่จะสมหวังเพราะมี5ดาบแล้วก็มี5เหรียญปิดท้าย เป็นไพ่ของการทะเลาะกันแล้วก็ห่อเหี่ยวเดียวดายไร้ค่าหรือว่าถูกลืมประมาณนี้มีเหตุการณ์บางอย่างที่กันไม่ค่อยเข้าใจกันหรือไม่ลงรอยกันไม่ได้มีค่าอะไรเลยหรอแล้วก็เสียใจอ่ะมันต่อเนื่องมาจากความขัดแย้งตรงนี้นะทั้งที่2ใบแรกเนี่ยไพ่ใหญ่แล้วก็ไพ่ความหมายดีด้วยนะความรักที่มันกำลังเพิ่มพูนกำลังก้าวเข้าสู่ กำลังจะมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เสียเซลล์กันไปหรือเสียความรู้สึกต่อกัน เพื่อนอย่าลืมนะคะว่าเป็นการอ่านภาพรวมนะคะซึ่งมันไม่ได้สามารถที่จะตรงได้ทั้งหมดทุกท่านแล้วก็ไม่สามารถตรงได้ทุกประเด็นนะมันอาจจะมีแค่ส่วนมันอาจจะแค่ใกล้เคียงบางส่วนหรืออาจจะตรงข้ามกับความจริงที่เพื่อนๆเจอผู้อ่านไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผู้อ่านเปิดมามันไปจับได้พลังงานของใครมากที่สุดบนโลกใบนี้นะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านรับชมเพื่อความบันเทิงหรือฟังเพื่อเป็นแนวทางนำไปประยุกต์ใช้ก็พอนะคะขอไพ่ให้ชาววันพุธกลางวันเพิ่มเติมสักใบสองใบ หนึ่งถ้วยเป็นความหมายที่ดีแต่ว่ามาปิดที่ The Moon โอเคมันทำนองเดิมนั่นแหละค่ะลึกๆในใจก็ยังคิดถึงอยู่คือต่อให้ห่างกันหรือเลิกกันหรืออะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกเราก็ยังวนเวียนคิดถึงเขาอยู่ The Moon เป็นไพ่ของความเศร้าขอให้คุณบำบัดตัวเองนะคะดูแลตัวเองดูแลอารมณ์ของตัวเองแล้วพยายามขจัดเอาความรู้สึกด้านลบออกไปจากตัวเราให้ได้เพราะว่าหลังจากที่ Death มาเนี่ยมาเพื่อที่จะให้เราจบสิ้นกับสิ่งแย่ๆแล้วเตรียมต้อนรับกับชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมสิ่งร้ายๆให้มันผ่านพ้นไปสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ให้ของเขานะคะ เขายังมีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณอยู่คือเขาก็ยังรักเราอยู่นั่นแหละ เขายังมีความรู้สึกคิดถึงคุณอยู่ ก็เหมือนกับที่คุณคิดถึงเขานะ 7ไม้เท้า เขาได้ไพ่ใบเดียวกันกับที่คุณได้ ฟุ้งซ่านอยู่ในตัวเองเหมือนกัน มีความพยายามนะคะ ที่จะไปต่อ แต่จะให้เลิกเก็บซ่อนไหม ก็อาจจะเลิกไม่ได้ณตอนนี้ มาดูบุคคลที่3 6เหรียญ อารมณ์ต่อเนื่องจาก5เหรียญเลย 6เหรียญ ยังอะไรอาวรณ์กับความสัมพันธ์ แต่มันเศร้าจัง เขาอยากเป็นคนได้รับความเมตตาจากความรักครั้งนี้นะ เขามีความรู้สึกว่าเขาเองก็คือคนรักคนหนึ่งนะ เธอจะทิ้งฉันไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย 5ไม้เท้า ได้5ดาบแล้วก็5ไม้เท้า อาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่สร้างความขัดแย้งระหว่างเขากับคนรักนะ จะเลิกไหมอ่ะ มันยังไม่ใช่การเลิก อาจจะมีการห่างบ้าง แค่อารมณ์น้อยใจหรือเสียใจในบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับชาวพุธกลางวันเนี่ยมีโอกาสที่จะขอยุติเองสูงนะคะ โอเคค่ะ คร่าวๆประมาณนี้นะคะ อาจจะมีทั้งตรงและไม่ตรง รับชมความบันเทิงเท่านั้น อย่าซีเรียสกับคำทำนายนะคะ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมเนี่ย เชื่อมั่นในตัวของเพื่อนเองให้มากที่สุด เพราะว่าคนที่เจอปัญหา คนที่เจอกับเรื่องราวต่างๆ ก็คือตัวของเพื่อนๆเอง ขอให้พลังของการตัดสินใจของเพื่อนมาจากหัวใจของเพื่อนเองจริงๆ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ผิดพลาดประการใดผู้อ่านต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ